ขอเชิญร่วมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ ณ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สถานที่ปฏิบัติธรรมกลางกรุงที่สะอาด สงบ ปลอดภัย ไปมาสะดวก เหมาะกับผู้ปฏิบัติทุกเพศทุกวัย มีปฏิบัติธรรมทุกวัน วันละสี่รอบ ทั้งแบบค้างคืนและไปกลับ และเชิญร่วมถวายสังฆทานทุกวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง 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 สาม หก แปด เจ็ด แปด
ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้รายการเสียงธรรมจากศูนย์ศึกษาและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ ของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง การพบกันในวันนี้ก็ใกล้จะออกพรรษา และหลังจากออกพรรษาไปแล้วก็จะมีงานสำคัญของชาวพุทธ นั่นก็คืองานกฐิน เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้พูดถึงเรื่องกฐินมหาทานชาวพุทธ ซึ่งในอีกไม่กี่วันนี้นะก็จะออกพรรษา คือออกพรรษาวันที่ สิบหก ตุลาคมสำหรับปีนี้ แล้วก็จะเริ่มมีเทศกาลสำคัญนั่นก็คือการทอดกฐินกัน หลังจากออกพรรษาไปแล้วเนี่ยทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์ ญาติโยมหลายท่านก็จะได้เดินทางไปทอดกฐินยังจังหวัดต่างๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนำจตุปัจจัยไปช่วยเหลือสร้างวัดวาอารามยังจังหวัดต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ขาดแคลน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะที่ว่าคนข้างในช่วยเหลือคนข้างนอก แต่ว่าในการทอดกฐินนั้นบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้ที่มาที่ไปนะก็จะขอพูดย่อๆพอเข้าใจ โดยเฉพาะเขตกฐินเนี่ยถ้าให้เรากำหนดง่ายๆจำง่ายๆ เพราะถ้าจะให้จำข้างขึ้นข้างแรมหลายท่านบางคนก็จำไม่ได้ ถ้าจะให้จำวันที่มันก็จะไม่ตรงกันทุกปี อันนี้เทคนิคในการจำว่าเขตกฐินจากไหนถึงไหน แล้วเขตกฐินนั้นต้องบอกว่ากฐินนั้นเป็นทานพิเศษ ไม่ใช่ทอดได้ตลอดเวลา ไม่เหมือนผ้าป่า ผ้าป่าก็จัดว่าเป็นสังฆทานเหมือนกัน แต่ว่าผ้าป่านั้นสามารถทอดได้ตลอดเวลาทุกวัน จะทอดวันไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ แต่สำหรับกฐินนั้นไม่ใช่กฐินนั้นพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ว่าให้สามารถทอดได้เพียงหนึ่งเดือนในหนึ่งปี เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อถึงเขตกฐินเนี่ยหลายท่านก็เลยแทบจะไม่ค่อยว่าง เพราะต้องเดินทางไปทอดกฐินยังจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ทุกเสาร์และทุกอาทิตย์ พูดถึงเขตกฐินถ้าจะให้จำง่ายๆเลยสำหรับประชาชนชาวไทยเรา ก็คือนับจากวันออกพรรษาไปหนึ่งวันซึ่งแต่ละปีอาจจะไม่ตรงกัน สำหรับปีนี้ออกพรรษาวันที่สิบหกตุลาคม ให้จำง่ายๆก็คือวันตักบาตรเทโวโรหณะก็คือวันหลังจากออกพรรษาไปแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นนะจะเป็นวันตักบาตรเทโว ปีนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะญาติโยมจำง่ายๆตรงนี้เลยว่าตรงกับวันตักบาตรเทโว นั่นคือเริ่มเขตกฐินแล้วนับไปหนึ่งเดือน หรือถ้าให้จำง่ายที่สุดถ้าเราไม่ต้องมาเสียเวลานับก็คือตรงกับวันลอยกระทง วันลอยกระทงของไทยเนี่ยถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่เราจะสามารถทอดกฐินได้ ถ้าหลังจากนั้นไปแล้วถึงเรามีจิตศรัทธาอยากจะไปทอดก็ไม่นับว่าเป็นกฐินก็จะเป็นพระป่าไป เพราะถือว่าเลยเขตกำหนดที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตไว้แล้ว การถวายทานที่เป็นสังฆทานนั้นจัดว่ามีอานิสงส์มากทั้งกฐินพระป่า ถือว่าเป็นสังฆทาน และโดยเฉพาะกฐินนั้นต้องบอกว่าเป็นการละทานก็คือทานที่ถวายได้จำกัดเวลา ทานอย่างอื่นเราจะถวายข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เราสามารถถวายได้ทุกวัน ผ้าป่าถ้าเรามีจิตศรัทธามีกำลังทรัพย์เราก็สามารถถวายได้ทุกวัน สำหรับกฐินนั้นเนี่ยถวายได้เฉพาะหนึ่งเดือน และในหนึ่งเดือนดังที่กล่าวมานี้เนี่ยวัดหนึ่งก็สามารถรับกฐินได้เพียงครั้งเดียว แต่ถ้าเป็นผ้าป่าเนี่ยจะรับกี่ครั้งก็ได้นะแต่สำหรับกฐินนั้นต้องบอกว่า วัดหนึ่งรับได้เพียงครั้งเดียว และปีหนึ่ง ก็สามารถรับกฐินได้เพียงครั้งเดียวนะถ้าไม่ถ้าเป็นผ้าป่านั้นจะรับกี่ครั้งก็ได้รับวันไหนก็ได้ค่อนข้างอิสระ ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าจุดประสงค์ดั้งเดิมคำว่ากฐินนั้นก็คือไม้สะดึง ไม้สำหรับขึงเพื่อเย็บผ้าแต่ว่าต่อมา วัตถุประสงค์นั้นเริ่มแปรเปลี่ยนไปตามสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป ก็คือปัจจุบันนี้การจัดทอดกฐินผ้าป่าก็มีวัตถุประสงค์ในการรวบรวมปัจจัย รวบรวมปัจจัยเพื่อสร้างเสนาสนะวัตถุในทางพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นกุฏิพระสงฆ์ศาลาการประเรียนศาลาปฏิบัติธรรมโบสถ์หรือวิหาร ดังนั้นเมื่อมีการเน้นในเรื่องของปัจจัยเพื่อไปทำการก่อสร้างเนี่ย ก็เลยมีการรวบรวมรายชื่อตั้งเป็นกรรมการอุปถัมภ์เป็นประธานกรรมการรองประธานหรือเป็นกรรมการ ซึ่งเข้าใจว่าญาติโยมหลายท่านก็คงจะได้เป็นกรรมการบ้างเป็นประธานบ้างตามที่เรารู้จักแต่ละที่แต่ละแห่งไป ดังนั้นการทอดกฐินเนี่ยจึงจัดว่าเป็นมหาทานของชาวพุทธทีเดียวญาติโยมทั้งหลาย เพราะเป็นทานที่มีอานิสงส์มาก มากก็คือด้วยจำกัดเวลาด้วยนะเราไม่สามารถทอดได้ตลอดเวลา แล้วคนที่จะจัดกฐินได้เนี่ยต้องมีศรัทธามีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์ ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าบางคนที่มีศรัทธาเป็นตัวตั้งตัวตีแล้วก็ไปชักชวนญาติมิตรเพื่อไปรวบรวมกันจะได้จตุปัจจัยมากๆเพื่อที่เราจะได้สามารถสร้างเสนาสนะสงฆ์ ที่จำเป็นในวัดนั้นๆเนี่ยให้สำเร็จลุล่วงไปแต่ก็มีสิ่งที่น่าคำนึงอยู่อย่างหนึ่งก็เคยมีญาติโยมบางคนบอกว่าพอช่วงออกพรรษาแล้วไม่กล้ามาวัด ถามว่าทำไมถึงไม่มาบอกว่ากลัวเจอซองนะบางคนเจอซองเข้าไปสิบซองสิบห้าซองยี่สิบซองเนี่ยถ้าอย่างนี้บางทีไม่ไหว แล้วจะทำอย่างไรถ้าเราจะเจอกี่ซองก็ตามฝากญาติโยมสาธุชนทุกท่านไว้อย่างนี้ว่า ไม่ว่าใครจะแจกซองเรา คือปกติการแจกซองนั้นจะมีสองแบบก็คือทาบทามไว้ก่อนขอไว้ก่อนเช่นขอชื่อไปเป็นกรรมการขอชื่อไปเป็นประธานอันนี้เรารู้ชัดเจนว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ทำบุญเท่าไหร่ โดยธรรมเนียมคือทุกคนรู้อยู่แล้ว ข้อต่อมา ก็คือเอาซองมาให้เลยโดยที่เราไม่ได้รับเป็นประธานรับเป็นกรรมการหรือเราไม่รู้เรื่องมาก่อนพอเจอหน้าก็ยื่นซองให้ทีนี้บางคนก็ต้องรับไว้รับไว้ด้วยความเกรงใจ บางท่านไม่เท่านี้ญาติโยมทั้งหลายบางคนเอาซองมาให้สิบซองยี่สิบซองสามสิบซอง ซึ่งด้วยความเกรงใจก็รับไว้แต่ไม่รู้จะเอาไปแจกใครต่อเพราะบางท่านไม่รู้จักใครหรือไม่กล้าแจกใคร ก็เลยทำให้หลายคนนั้นบางทีต้องใส่เองนะแตกแล้วก็ใส่เอง บางครั้งก็เกินกำลังเราด้วยความเกรงใจอย่างนี้ทำให้หลายท่านเนี่ยบางทีไม่กล้ามาวัด เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆก็คือไม่ว่าใครจะ ให้ซองเราบอกบุญเราขอให้เราทำทุกวัดโยม ส่วนเราจะทำเท่าไหร่นั้นเป็นหน้าที่ของเรา ตามกำลังทรัพย์ของเราเว้นไว้แต่เราจะได้รับปากเขาว่าเขาขอชื่อไปก่อนเอาไปพิมพ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าประธานเท่าไหร่รองประธานเท่าไหร่กรรมการเท่าไหร่อันนี้ถ้าเราเขาขอชื่อเราก่อนแล้วเมื่อเราให้ชื่อไปแล้วเมื่อเขาเอาซองมาให้เราต้องใส่ไปตามนั้น อันนี้ก็เป็นบุญใหญ่อันหนึ่งที่ชาวพุทธเราควรจะได้เริ่มต้นแล้วก็เตรียมตัวกันไว้ นับจากวันออกพรรษาเป็นต้นไปนะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยก็เป็นเขตกฐิน และจะไปสิ้นสุดก็คือวันลอยกระทงก็คือนับจากวันที่สิบเจ็ดไปหนึ่งเดือน ตรงกับวันลอยกระทงก็เป็นวันสุดท้ายของการทอดกฐินเพราะฉะนั้นให้ญาติโยมเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจพร้อมทั้งเตรียมปัจจัยไว้ให้ดีเพราะยังไงโยมก็คงจะได้รับซองแจกอย่างแน่นอนแต่ขอให้ทำบุญด้วยความศรัทธาทำด้วยความเลื่อมใสจะมากหรือน้อยไม่เป็นไรเพราะนี่คือมหาทานของชาวพุทธเราเป็นโอกาสที่ดีแล้ว
ขอเชิญร่วมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ ณ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สถานที่ปฏิบัติธรรมกลางกรุงที่สะอาด สงบ ปลอดภัย ไปมาสะดวก เหมาะกับผู้ปฏิบัติทุกเพศทุกวัย มีปฏิบัติธรรมทุกวัน วันละสี่รอบ ทั้งแบบค้างคืนและไปกลับ และเชิญร่วมถวายสังฆทานทุกวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง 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 สาม หก แปด เจ็ด แปด